สวัสดีครับ ราคาทองคำเช้านี้ปรับตัวขึ้นยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้วันนี้ตอนเย็นนะครับตลาดสหรัฐนะครับปิดทำการนะครับเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับทะลุ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญล่าสุดนะครับทรงตัวอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสอง เหรียญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสาม เหรียญตามลำดับนะครับโดยมีแนวต้านสำคัญที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้ามีของถือทองหรือเปิดสถานะลองไว้เปิดขายแต่แถวนั้นนะครับ Take Profit นะครับกลับมาถือเงินสดเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งคนที่มือเปล่ามีเงินสดอยู่ในมือนะครับให้รออ่อนตัวลงมาแถวแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่อยทยอยเปิดซื้อกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งเช่นกันอาทิตย์นี้กรอบสำคัญน่าจะอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพัน นะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตามลำดับอ่อนตัวต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย แถวแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เข้าซื้อได้ครับปรับตัวขึ้นไปแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เปิดสถานะขายหรือขายทำกำไรถือเงินสดกลับมาเช่นเดิม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ